มาค่ะทุกคนเช้านี้นะคะ แม่กุ้งพามาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ทำกับข้าวไปกินที่ทำงานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เมนูต้มจืดนะคะ ต้มจืดนะคะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ หลังจากที่กุ้งทำตั้งน้ำให้เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูลงไปนะคะ นี่ใส่หมูไปแบบนี้เลยนะคะ ช่องอื่นอาจจะมีการตวงวัดนะคะ แต่ช่องแม่กุ้งใส่ไปเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบตามที่เราอร่อยเลยนะคะ ใส่หมูเข้าไปนะคะ อันนี้ก็เป็นหมูสับที่เราหมักแล้วนะ ทุกคนค่ะ อยากบอกให้ทุกคน อยากให้ทุกคนได้กลิ่นผ่านจอมากเลยนะคะ อยากจะบอกว่าหอมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหมูสับนี่เราหมักตั้งแต่เมื่อคืนนะ ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ อันนี้นะคะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่หมูสับลงไป ว้าว นี่เลยนะคะ เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นผักกาดขาวนะทุกคน รู้ไหมว่าในส่วนผสมของอ่าผักใบเขียวนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ นี่เลย แล้วก็คุเลงคุเลงคุเลงนะคะ คนไป เริ่มน่ากินแล้วค่ะทุกคน นี่ ใส่ไปเลย นี่นะคะ พอเริ่ม อ่าสลดนิดนึง เริ่มสุกนิดนึง เราก็คนคนคนแค่นี้เองนะคะ เพราะว่าแล้วก็เราก็ปรุงเครื่องตามที่เราชอบเลยนะ อยากอร่อยเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลย มันเริ่มเดือดแล้วนะคะ เห็นไหมน่ากินมากๆเลยทุกคนนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีนะคะ ก็คือใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักชีนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ วันนี้นะคะ เมนูง่ายๆเลย ต้มจืดหมูสับนะคะ ในครัวมีอะไรก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะจ๊ะ รับรองว่าปรุงตามใจชอบที่เราชอบอร่อยแน่นอนเลย นี่เลยเมนูต้มจืด เมนูต้มจืดบ้านนี้ครัวบ้านแม่กุ้ง